nineentertain TALK ของเราวันนี้นะคะเป็น2ดีเจจากคลื่น 94 EFM ค่ะ คุณอ้อมสุนิสากับโบธนากร พวกเขาจะมาคุยเรื่องอะไรไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมรออยู่แล้วนะครับในช่วงของ nineentertain TALK นะครับพร้อมข่าวคราวความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงนะครับ แต่ว่าเรื่องราวของเราในวันนี้สิครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับ เพราะเขาจั่วมาว่าทั้งใหญ่ ทั้งยาวและยักษ์ <laughs> อย่าเพิ่งคิดลึกนะครับ พบกับแขกรับเชิญของเรากันดีกว่า 2 ดีเจจาก 94 EFM นะครับ พี่อ้อมสุนิสาสุขบุญสัง แล้วก็คุณโบธนากรชินกูลครับ สวัสดีครับพี่อ้อมครับ สวัสดีครับโบครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
เป็นคอนเซ็ปต์ขึ้นแล้วลงแล้วขึ้นนะ
สวัสดีครับพี่เอก
<laughs> สวัสดีครับโบครับ สวัสดีครับพี่อ้อม
ครับครับ
ขึ้นแล้วลงแล้วขึ้น
ดีเจชอบขึ้นขึ้นลงลงมา
นิดนึง ครับ เอ้ย
เอ้ย
ยังไงครับ
เราชอบออกกำลังค่ะ
ครับครับใช่ครับ
อ๋อชอบออกกำลังโอเค
สบายดีนะคะ
สบายดีครับพี่อ้อมครับ
ผมเท่นะคะ
โอ้โหขอบคุณครับผม
อย่าไปแซวเขาสิครับ
ไม่ชม
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
คนเราไม่รู้จะไงเราต้องชมเขาไว้ก่อนว่าเขาดีเราต้องชื่นชมอย่างนี้ครับเลวนะครับ
แล้วอ๋อ อ๋อจริงจริง ครับ
เพราะอะไรครับทำไมครับ
คือหน้าตาเทียบกันไม่ได้เลยครับ
ครับ
โอ้ย
คลื่นเดียวกันครับคลื่นเดียวกันนะ
แต่
มาด้วยกัน
ครับ
หนังหน้ามันไม่เปลี่ยนกันครับเอาเหรอ
พี่มาด้วยกัน
ครับ
วันนี้มากันสองคนแล้วคนอื่นๆล่ะครับพี่
ไม่ว่างค่ะ
ไม่พี่เอกช่วงนี้นะครับมันใกล้จะมีงานแต่ละคนก็ต้องซ้อมกันหนักนิดนึงครับ มันต้องมีการ
ซ้อมอะไรเป็นดีเจก็จัดรายการวิทยุแล้วจะไปซ้อมอะไร
โอ้โห
จัดอันนั้นคืองานประจำค่ะแต่ว่างานพิเศษเนี่ยเราก็มีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องมุมานะกันนิดนึง
ครับผม อ๋อ อ๋อ
ครับ
เพราะเราไม่ใช่เป็นพวกเกิดมาเพื่อแสดงค่ะ
ครับ
ถูกครับ
เราเกิดมาเพื่อหน้าตาดีอย่างเดียวค่ะโอ้ไม่ใช่เราค่ะหมายถึงไอ้พวกที่จะแสดงวันนั้น
อ๋อ
ครับครับ
ถ้าอย่างนั้นเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าได้ข่าวมาว่างานนี้ทั้งใหญ่
ครับ
ยาว
ครับแหม
และยักษ์
พี่ก็พูดไป
คงจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องใหญ่ยาวและยักษ์
ครับ อ่ะเชิญพี่ออม
เรากำลัง
เป็นผู้
เลยครับ
พูดถึง
เฉลย
ช่วงนี้นะคะเสาเข็มเนี่ยมันก็อาจจะมองไม่เห็นเหล็กมันก็เบลอร์นี่
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่ตรงประเด็นเลยครับพี่อ้อมเชิญเลยครับ
เรื่อง
ยังไงครับ
มันก็คือการครบรอบ 2 ปีขึ้นสู่ปีที่
2 ปี
3 ของคลื่น EFM นะคะ 94 EFM Great 90 Great Music ชื่องานว่า
ครับ EFM Birthday Fest ครับ
อ๋อครบรอบ2ปีนั่นเองของ
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
94 EFM มีอะไรเกิดขึ้นในงานบ้างครับ
นั่นน่ะสิคะ
เอ้ยเดี๋ยว
พี่
ก็ทุกอย่างเขาบอกเป็นเซอร์ไพรส์ไง
ผมต้องถามพี่
เอาเหรอคะ
ไม่เอาที่พอบอกได้ก่อนแล้วกันนะครับ
ผมต้องถามพี่
บอกครับมันมีอะไรบ้างคะ
มันมีง่ายๆง่ายๆงานนี้เนี่ยหลักๆแล้วเราจะมีการโหวตให้ดาราแต่ละสาขาพี่อย่างเช่นหล่อขั้นเทพสวยเลือกได้หรือว่าหน้าใหม่หน้าหม่ำอันนี้จะเป็นไฮไลท์ของเราเลย
นี่ชื่อรางวัลนะฮะ
คือ
ชื่อรางวัลครับ
ชื่อรางวัลคือว่ามันเป็นรางวัลที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
โหเท่มากเลย ครับพี่อ้อมครับ
ก็จะมีคนนั้นคนนี้ได้แต่ว่าความแตกต่างของปีนี้กับปีที่แล้วคือปีที่แล้วเนี่ย ทางคลื่นเราเนี่ยจะเซตขึ้นมาก่อนแบบหมายถึงว่าก็โหวตกันมาและจนเหลือ3คนและ
ครับ
ครับ
คุณผู้ฟังก็โหวตแต่
อืม
ครับผม
ปีนี้เนี่ยขั้นตอนมันเปลี่ยนไปคือ เราเอามาที่สุด 10ในแต่
ครับผม
และประเภท
รางวัลแต่ละ
ละประเภท
สาขา
ประเภท
เราจะมี rank ทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด10คน
ครับผม
แล้วคุณผู้ฟังเราในช่วงต้นเนี่ยจะต้องโหวตให้เหลือ 3ก่อน
ครับ
อ๋อ
และจาก3เนี่ยจะเป็นขับเคี่ยวกันจนถึงวันที่28เนี่ยค่ะ
ครับ
ทั้งหมด6 category ที่จะมีคนเข้าไปทั้งหมด
อือหือ อือหือ
3คนแต่ละประเภทนะ
ครับ
ครับ
6ประเภทแต่ว่าในอีก2ประเภทเนี่ยคือเลือกได้เสรีเป็นเรื่องของศิลปิน
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ฮะใช่ครับเพลง
ที่ชอบแล้วก็เพลงที่ชอบอันนั้นก็คือแบบหลากหลายแล้วไม่มีอะไรบังคับเลยค่ะ
เพลงที่ชอบ เท่าที่ได้เห็นรายชื่อผู้เข้าชิงแล้วในความคิดเห็นของ2ดีเจเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้ามีชื่อเราเข้าไปคนอื่นตายแน่
ตายแน่ๆไม่มีทางที่จะได้รางวัล
ตายทั้งงาน ครับ
ๆใช่ค่ะไม่มีใครได้ค่ะ
ถูกไหมครับผมเพราะว่าแบบ อย่างพี่อ้อมนี่คิดว่าตัวเองนี่กับรางวัลไหนมากที่สุด
สวยเลือกได้
นี่ โบ ไม่ที่สุดแล้วโบถ้าโบเป็นคนเลือกเป็นไง
เลือกไหม
เอา จ้องกันขนาดนี้ก็เลือกสิครับ
ทำไมต้องอ้ำอึ้งทำไมต้องอ้ำอึ้ง
จ้องกันขนาดนี้ก็เลือกสิครับพี่ผมแหมนะครับเลือกอยู่แล้ว
ดีมากดีมากถูกต้อง
เลือกอยู่แล้วครับแต่โชคดีที่ไม่มีไงครับครับ
อ้าว
ไม่เพราะว่าเราต้องเป็นคนดำเนินงานไงพี่อ้อนเราจะขึ้นไป
อ๋อใช่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวขึ้นไป
อ๋อ
แย่งกับเขาเนี่ย
รับมันต้องเปลี่ยนชุดยากยากยากเหนื่อย
มันลำบาก อย่า
เพราะว่าถ้า
สงสาร
เลย
จะเข้าไปเดี๋ยวทำให้คนอื่นเขาลำบากใจมันไม่
ลำบาก
ใช่ครับใช่
ได้
อึดอัด
ครับ
โอเค
อุ้ยพูดไปละอายตัวเองจริงๆ
ผมก็อายแทนพี่เหมือนกันครับครับแต่ว่าน่าสนุกมากงานนี้ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในสาขารางวัลต่างๆจะทราบผลกันในวันนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะวันที่ 28 จะทราบเลยสำหรับใครที่ให้คะแนนกันมาต่างๆนะคะว่า
ครับ
ครับ
คนนั้นคนนี้พี่รุจคะ
อืม
เชียร์พี่รุจเหลือเกิน
ครับ
ก็รู้ว่าพี่รุจจะได้หรือเปล่านี้ก็ไม่รู้หรือว่า
อืม ครับ ครับ
ก็อย่างน้องเวียเนี่ยปีที่แล้วเขาได้รางวัลในสาขาหนึ่ง
อ่าฮะ
ครับ
เขาเป็นแบบว่าหน้าใหม่แต่ปีนี้เขากระดึบมาเขาเป็น
ใช่ครับ
อ๋อ
อืม
หล่อแล้วเพราะว่าเขาไม่ใหม่ละ
หล่อขั้นเทพ
อืมอ๋อ
มีพี่โดมด้วยนะ
ใช่ฮะ
พี่โดมด้วยหล่อ
โอ้พี่เคน
ใช่ครับ
ขั้นเทพโอ้โหแต่ละคนนี้ก็ขั้นเทพ
ด้วย เป็นคุณคุณจะโหวตให้ใคร เลือกถูกไหมเอาจริง
มันเทพหมดเลยนะ
แค่คิดยังคิดยากเลยนะพี่
เพราะสวยนะก็มีแพนเค้กนะ
ซุปเปอร์เทพเลยนะ
ใช่ครับ
มีพลอยเชอร์มานนะมีอ้ำพัชราภานะ
มีพลอยเชอร์มานโอ้โหเลยครับ
ผมโอเค
มันเป็นรางวัลที่แบบใครให้ใครก็ได้อะค่ะก็คืออยู่
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ยังโหวตได้อยู่ป่ะครับ
ที่ว่าคะแนนเท่านั้นเอง
โหวตได้
ได้ค่ะ
ยังโหวตได้อยู่
อยู่ครับโหวตได้
ก็คือ
อ๋อ
ถึงวันที่25ครับ
วันนี้มันก็โหวต
อืม
ใช่
ปุ๊บแล้วก็อยู่ว่าถ้าเกิดว่าโหวตแล้วก็โทรมาอวยพรกันแน่นอนก็จะทำให้คุณได้บัตรเข้าชมงานด้วย
ครับ อ๋อ
ใช่ฮะ
นะคะ
อ่ะนอกจากมีการโหวตมีการมอบรางวัลแล้วมีศิลปินที่จะมาร่วมงานอีกเพียบเลยใช่
ค่ะ
เพียบครับ
ไหมครับ
ค่ะ
มีพอจะ
ก็แน่นอนครับพี่อ้อมสุนิสาเนี่ยขึ้นไป
ไปเป็นลมเหรอ
อะไรนี่ไงพี่อ้อมจะขึ้นไปมนัสจังมนัสจัง
ไม่ใช่ ไม่อันนี้
ให้ร้องถอยดีกว่าเลยไหมให้เก่ากว่านั้นไปเลยดีกว่า
นี่ครับมีกอล์ฟไมค์ครับมีกอล์ฟไมค์มีไดโนฟิน
มีโปเตโต้
มีโปเตโต้แล้วก็มีกรูฟไรเดอร์ด้วย
กรูฟไรเดอร์ แล้วก็มีอีก
อันนี้ที่จะขึ้นโชว์เหรอครับผม
เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยรอ confirm กันอีกทีแต่ตอนนี้คือแน่นอนก็คือ4วงนี้
อ๋อ อืม
ตรงนี้แล้วก็ส่วนเซอร์ไพรส์เนี่ยจะเป็นจากดีเจ
อืม นี่แหละที่กำลังจะขอถามเลยว่า
อืม
มันเซอร์ไพรส์มากค่ะ
จะบอกไม่ได้เลย
ขนาดดีเจด้วยกันยังไม่รู้เลย ว่าใครทำอะไร
จริงเหรอพี่จะมีไปเซอร์ไพรส์กันเองบนเวทีมุกเมิ
จริงๆใช่ไง
เซอร์ไพรส์ครับ
กอะไรต่างๆ
มันรู้ของมันเรารู้ของเราไง
ครับ
เราไม่รู้ของกันและกัน
ถ้างั้นให้พูดถึงว่าดีเจคนอื่นอยากให้ดีเจคนอื่นทำอะไรยกตัวอย่างมีอย่างเช่นอะไรอย่างไงพี่เก่าพี่มีทั้งพี่
อืม
พี่ไก่
ไก่พี่เป้
คือเอาพูด
ใช่ฮะ
อาตุยโอ้โหเต็มไปหมดเลยอะ
จริงนะ ดีเจคือเรามันทำได้ทุกอย่างค่ะเว้นทำดี
ครับ
ทำอะไรที่ดีที่น่าดูนะคะดีเจขึ้นเรายังทำไม่ค่อยได้
คือ
คือที่ผ่านมามันทำอะไรน่ากลัวไปหมดนะคะไม่รู้จะให้มันดูอะไรกันอีกนะคะ
เดี๋ยวคนไม่มางานแล้วครับพี่อ้อมครับ
อ๋อ
เชื่อไหมคะว่าคนจะอยากมางานค่ะ
ถ้าพูดอย่างนี้ถ้า
คนอยากมางานเหรอครับ
เพราะของแปลกไงคะ
บอกงี้
อ๋อจริงๆเขาแปลกเรามีเยอะแล้วครับ
คนหน้าตาดีมีดาดดื่นคนนิสัยดีมีดาดดื่น
ถูกแต่
หาที่นี่
อย่างนี้ไม่มีที่ไหน มันต้องมีที่เฉพาะ
มันดีแต่มันคงฝังในไว้อะพี่
โอ้ยฝังลึกเลยละค่ะ
ลึก แต่ว่าก็ทุกๆคนก็เต็มที่นะครับงานนี้ต้องบอกไว้ก่อนนิดนึง
โอ้ยของรางวัลก็มีแจกนะคะ
ใช่ครับ
บ้านคุณน่ะ
ทำไมครับมีอะไรพี่
มีคอม Apple ยัง
เฮ้ย
มีโน้ตบุ๊กยัง
ไม่มีอะพี่มีแต่ยี่ห้อ
อาแจกด้วยนะ
แล้วมีแจก
อื่นแต่อันนี้ด้วยเหรอ
Apple กันด้วยเหรอพี่ฮะ
มีแจก Apple ด้วย
อ๋อ
กี่ลูกครับ
แล้วฉัน Apple แจก2 ลูกครับ
เดี๋ยว คุยกันให้มันรู้เรื่องหน่อยดิครับคอมพิวเตอร์ครับแล็ปท็อป
เฮ้ยแล้วมีแจกทีวีด้วยนะ
ครับ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพี่
อืม
จริง nineentertain อยากได้สักเครื่องไหมข้างหลัง
เออดีนะเหมือนแบบเป็นข่าวพยากรณ์
เอ้ย เอาไหม ตอนนี้ถึงนี้แล้วนะคะอย่างเงี้ยจอใหญ่เลยนะเอาเปล่าเขามีให้นะ
งั้นต้องเดี๋ยวนักข่าวนะนักข่าวแล้วก็ทีมของเราไป
มีสิทธิ์นะ
มีสิทธิ์ได้ใช่ไหมครับไปลงทะเบียนแล้วเข้าไป
มีสิทธิ์ได้ด้วยนะ
อืม
รวมถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่ด้วยใช่ไหมครับก็มีสิทธิ์ด้วย
ค่ะ
มี
ค่ะ
หลายคนอยากรู้ว่าจะไปงานยังไงจะถึงจะได้ไปงานทำยังไงดีครับ
สิครับ
อยู่ที่ว่าบ้านอยู่แถวไหนอะค่ะ
เอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่หมายถึงว่าเขามันต้องมีบัตรไงจะทำไงจะได้บัตรพี่อ้อมต้องโหวตเข้ามาพี่เอกโหวตเข้ามานะครับก็คือโหวตเข้ามาทาง
อ๋อ
efm.fm นี่แหละ
ครับ
จะมีให้ดูเลยว่าแต่ละสาขาเนี่ยมีใครบ้างแล้วก็โหวตมาเนี่ยเดี๋ยวทีมงานเราจะติดต่อกลับไปว่าคือทุกโหวตเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ไปนะครับพี่เอก
อืม อ๋อครับ
จะต้องมาแรนดอมแล้วก็
Random
แรนดอมกัน
มาลุ้นกันอีกทีว่าใครจะได้ไปบ้างหรือว่าแต่ละช่วงดีเจเนี่ยจะมีให้โทรเข้ามาอวยพรวันเกิดคลื่นเรา
ครับ
แล้วก็โหวตด้วยแล้วก็ได้ชัวร์ๆเลย
อันนั้นจะได้บัตรไปเลย
โอ้โหเพราะนั้นก็ต้องติดตามกัน24ชั่วโมงเลยใช่ไหมครับที่
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็งานเราจะเกิดกันวันที่
EFM เนี่ยนะฮะ
28 นะคะย้ำอีกทีที่บาโรก
ครับ วันที่28ที่บาโรกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผมทีนี้ขออนุญาตไหนๆวันนี้ทั้งสองคนนี้มาถามถึงเรื่องงานณปัจจุบันนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับแน่นอนนะครับเป็นดีเจอยู่ 94 EFM ช่วงไหนบ้างครับพี่อ้อมครับ
ค่ะ ของอ้อมวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะตอน
ครับ
10 โมงถึงบ่าย 2ก็รับช่วงต่อจากแฉแต่เช้ามาอีกทีค่ะ
จะมีคอนเซปต์หรือว่ามีอะไรให้ได้แบบตื่นเต้นสนุกสนานในช่วงเวลานั้นบ้างไหมครับ
ครับ
คือมาคาดเดาเอาเถอะค่ะ <laughs> คือการฟังอ้อมนี่มาคาดเดาเถอะค่ะ
อ๋อต้องคาดเดาเอา
แต่ว่าถ้าเกิดว่าก็อ้อมนี่ประเภท ดูแหลกอะค่ะดูทีวีแหลกลาน
อืม
เพื่อเอามาคุยกับคนฟัง
เคยฟังพี่อ้อมโอ้โหเมื่อคืนนั้นดูรายการวาไรตี้นั้นวาไรตี้นี้ดู
อืม
เฮ้ยอ้อมอายมากเลยแล้วคนจะหาว่าอ้อมติดละครกลายเป็น
ละครนู้นละครนี้
ครับ
แม่บ้านมากเลยอะ
ใช่
ซีรีส์เกาหลีก็ดูนะครับ
เอาเฮ้
ดูไหม
อ
ก็ดูบ้าง เฮ้ยแต่เราวันก่อนเมื่อวันก่อนเราเพิ่งดูนั่น
เรื่องอะไรครับ
แม่น้ำโขงมหานาทีอะไรสักอย่างของเมื่อคืนวันจันทร์สารคดีเราจะชอบเพราะวันนั้นเขาพาไปดูเรื่องหัตถกรรม
มา สารคดี ที่ช่อง 9
ครับ
ที่แบบว่าในแถบลุ่มน้ำโขงนะคะไม่ว่าจะเป็นที่จีนหรือที่อะไรการศึกษาดีๆดูมั่งไหมเรา
ครับ
ดูอันนี้เอาสาระ
ดู
อารมณ์ดีครับอารมณ์ดีครับ
โบนะครับจัดช่วงไหนครับ
ของโบจัด7วันนะครับก็
โอ้โห
วันจันทร์ถึง
ช่วงตี 3นะคะ
เดี๋ยวไม่มีวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย2 ทุ่มถึง3 ทุ่มครับเป็น EFM Daily Chart จะรวบรวม10อันดับเพลงแต่ละประเภทเราจะเลือกมาแต่ละวันก็รอติดตามดูแล้วกันส่วนเสาร์อาทิตย์จะ3
ครับ
ทุ่มเที่ยงคืนครับวันเสาร์เป็น
ครับ
EFM Chart รวบรวม20อันดับตลอดทั้งสัปดาห์ครับ
นี่ทีมงานฝากถามมาครับพี่อ้อม
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วจะได้เห็นพี่อ้อมออกอัลบั้มอีกหรือเปล่า
แหมแซยิดแล้วกัน <laughs> ครบแซยิดเมื่อไหร่ก็ว่ากันอีกทีก็เดี๋ยวก็อีกสักพักถูๆไถๆไปก่อนก็พูดคำนี้มาสัก7
อืม
7 ปีแล้ว
ปีแล้วค่ะ ค่ะพูดมาแค่7 ปีเอง
เอาหน้าอีก ปี 2ปีก็น่าจะได้ฟังกันโอ้โห
อีกสักแป๊บหนึ่ง ก็สัก 10 ปีค่อยพูดอีกที
โบอ่ะโบ
ครับ
โอโซนแตกไปยังครับ
โอโซนตอนนี้
รวมวงใหม่ไหมครับรวมวงใหม่ไหม
เขาย้ายไปอยู่ไหนกันหมดแล้ว
นี่เขาคัดมาเป็นพิเศษแล้วมันยังไง
โบมารวม
โบนะครับ
ครับ
วงกับพี่ป่ะ
ครับ
โอโซน
มารวมวงกับพี่ไหม
โอ้ยผมอยู่กับผมยังตายเลย ครับ คือโอโซนเนี่ยผมชี้แจงเลยแล้วกันนะครับจะไปออกช่วงอื่นอะไรก็ได้ขอชี้แจงเลยโอโซนเนี่ยมี4คนมีผมสตีฟเอเอไฮนะครับสตีฟเนี่ยมันได้ทีมันหนีไปแล้วมันกลับอเมริกาไปแล้วครับ
ยังไงครับ อยู่อเมริกาอ่ะ
อยู่แล้วไม่ไหว เดี๋ยว
ได้
ผม
ผม
สตีฟผมขอกลับดีกว่าเพราะว่าที่บ้านสตีฟเป็นคนอเมริกันเขาก็กลับไปใช้ชีวิตที่นู่นสตีฟก็เลยไปแล้ว
สตีฟบอกว่า อ๋อครับ เอ
ก็เหลือ เอเอตอนนี้เนี่ย เขาเด็กกับผมค่อนข้างเยอะ
ไปออกกระดาษไง
เอ้ยไม่ใช่เป็นแต่บัตเอคนละอันกันเอเอเนี่ยกำลังจะไปศึกษาต่อที่เยอรมันคุณพ่อเป็นคนเยอรมัน
อ๋อ
หนีอีกคน
ได้ดิบ
นี่
นึงหนี
ได้ดี
ไปต่างประเทศ
กล
คนนั้นั
วมันโทรตามกลับมาทำ
ได้ดีแล้วส่วนไฮเนี่ยตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารกล่องได้ดียิ่งกว่าผมอีก ก็ตอนนี้ก็สรุปแล้วเหลือผมคนเดียวนี่แหละครับ
อ๋อน้องแอร์กับน้องแอร์ป่ะ
เออใช่ใช่
คนนั้นแหละครับคนนั้นแหละ
เออออก
อ๋อ
ครับ
ด้วยกันไหม
ผมว่า
แล้วโบ
เอาไหม
ฮะ
ออกด้วยกันไหม
เป็นคู่
ผม จะลองดูเหรอครับพี่อ้
หูดูโอ
เออลองดูไหม
ำมันเข้ากันได้หรือเปล่าครับ
เออลองดูไหมลองดูไหมเออ
ครับ ดูกล้องมันยังไม่เข้าอะไรพี่ อาจจะมีโอกาสนะขออนุญาตก็ไม่แน่แต่ขอแจมๆนะ
ไหวขนาดนี้อย่ามาออกด้วยกันนะ
ครับ ครับครับ
เอาละครับวันนี้สนุกสนานกันนะครับผมสำหรับ2
ครับ
DJ นะครับจาก 94 EFM นะครับรวมไปถึงเรื่องราวของงาน
ครับ EFM Birthday Fest ครับ
Birthday Fest นะครับที่กำลังจะเกิดขึ้น 28 กรกฎาคม
8
เดือน
ใช่
นี้นะ
นี้แหละค่ะ
ครับ
ครับผมที่
บารก RCA ครับ
บาโร นะครับไปเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับทั้งสองท่านมากๆนะครับ
ครับขอบคุณพี่เอก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาละครับหมดเวลาแล้วครับเราจะกลับไปที่ห้องข่าว Nine Entertain กันต่อนะครับสวัสดีครับ